จากปากคนตายแล้วฟื้นเผยบทกรวดน้ำโดยยม,มาบาลอุทิศอย่างไรให้ถึงผู้ตายประกาศบุญไปให้ภัศาลช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนี้นอกจากกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวรอคอยททศการกันแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือการทำบุญไม่ว่าจะเข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา หรือจะทำบุญด้วยวิธีใดก็ตามมีหลักที่สําคัญอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์นิติกรกิติศิวรณนันบอกว่าขาดไม่ได้และไม่ควรลืมเด็ดขาดก็คือการกรวดน้ำบางคนคิดว่าไม่สําคัญบางคนกรวดน้ำไม่เป็นบางคนไม่เคยแผ่ส่วนกุศลให้ใครนั่นจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อไปอยังเวลาที่คุณไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว และจะเป็นสิ่งที่ฉีวัดว่าคุณจะลงนรกหรือได้ขึ้นสวรรค์สำหรับเคล็ดลับในการทำบุญคนอื่นเขาจะเริ่มต้นด้วยการปล่อยปลาปล่อยนกกี่ตัวอะไรต่างๆอันนั้นคือต้นทางแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำคือปลายทางตอนจบวิธีการทำบุญมันมีตอนจบที่สำคัญนั่นคือการกรวดน้าและคนไทยจำนวนมากไม่เข้าใจเรื่องการกรวดน้ำ บางคนกวดน้ำไม่เป็นมันมีหลากหลายบทให้ใช้และไม่รู้จะจบยังไงผมก็แนะนำให้ใช้บทนี้มันจะเชื่อว่าบทกวดน้ำไทยโบราณอันนี้เป็นชื่อของเขาตั้งขึ้นมาแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ก็ได้เรื่องเล่าของบทกวดน้ำอันนี้เป็นเรื่องของอามาคนหนึ่งที่เป็นคนจีนเมื่อประมาณสัก60ปีที่แล้วเขาตายไปไม่ถึงเจวัน เขาก็ฟื้นกลับมาในงานศพที่ลูกหลานกําลังจัดให้และเมื่อแก่ฟื้นขึ้นมาได้ลูกหลานก็ถามว่าทําไมถึงฟื้นแล้วไปไหนมาอาม่าแก่ก็เล่าว,ว่าเขาตายไปก็มียมมทูตมารับพอไปถึงสํานักของยม,มทูตพญายมก็บอกว่าคนนี้ยังไม่หมดอายุไขเนื่องจากในตอนนั้นคนจีนจะมีชื่อสํากันและนามสกุลแท่เดียวกันเขาก็จะวิญญาณผิด แต่ท่านบอกว่าในไหนก็มาถึงนรกแล้วก็ขอให้ได้รับรู้ท่านก็ผ่าทว์นรกอาม่าก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายแต่มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจที่ว่าไปเจอคนที่อยู่บ้านใกล้กันเป็นชายแก่ที่ตายไปก่อนหน้านี้แล้วชายแก่นี้ก็เข้ามาใกล้ๆและขอร้องให้อาม่าช่วยเพราะร่างกายของชายแก่คนนี้ที่ศีรษะจะมีขวานจามผ่าศีรษะเอาไว้ และมีการเอาเราล่าที่หัวตรงที่เป็นแผลเขาทรมานมากเขาบอกว่าช่วยกลับไปบอกลูกหลานเขาด้วยว่าในโรงศพจะมีขวานกับเหล้าอยู่ช่วยเอาออกจากโรงศพให้เขาด้วยอาาก,ก็ถามว่าใส่ไว้ทําไมเขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเองว่าให้ใส่เหล้ากับขวานเอาไว้ในโรงศพเพราะเขาไม่เชื่อหรอกว่าเรื่องนรกเขาคิดว่าเขาจะเอาขวานไปฟันต้นงิ้ว และจะกินเหล้าอวดอยมาบาลพอมาตอนนี้สิ่งที่เขาทำไว้กลับเป็นเครื่องมือทรมานเขาเขาสำนึกแล้วว่าช่วยไปบอกให้ลูกหลานให้เอาของออกจากในโรงศพทีคือแกก็ท่องนรกไปเรื่อยๆมีอยู่เหตุการณ์หลายอย่างและก่อนจะกลับท่านก็สอนให้อาม่าคนนี้สวดมนต์แต่คนแก่คนจีนพูดไถไม่ชัดท่านก็ให้บทกรวดน้ำมาบทหนึ่ง ท่านก็ท่องให้ฟังบทกลวดน้ํานี้จะเป็นคํากรอนพออาม่าได้ฟังด้วยความที่มันยาวมากอาม่าแก่ก็บอกโยมมาบานว่ายาวมากจําไม่ได้ท่านบอกว่าพอขึ้นไปจะจําได้ถูกเรื่องพอหลังจากที่แกฝืนขึ้นมาในงานศพแกก็เอาะฝาลงพอเปิดมาแกก็ฝืนจริงๆแล้วแกก็เล่าในสิ่งที่แกเจอข้อพิสูจน์ก็คือ แกไปบอกลูกหลานของคนแก่คนนั้นที่ขอร้องให้เอาขวานกับเหล้าออกจากโรงศพให้พอไปบอกทางนั้นก็ตกใจเพราะเป็นความลับของบ้านแต่ทำไมอาม่าถึงรู้อาาก็บอกว่าเขาไปเห็นแบบนี้มาลูกหลานก็เลยเอาเล้ากับขวานออกจากโรงศพให้แล้วอาม่าเองก็กรวดน้ำบทน,นี้และสวดมนต์ไทยได้ไม่รู้สวดบทไหนนะแต่สวดเป็นเฉยเลยและแกบอกว่า พญยายมราชฝากมาบอกว่ากลับไปบอกคนในโลกมนุษย์ว่านรกสวรรค์มีจริงฝากไปเตือนการทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วมีจริงคํากรดน้ําภาษาไทยโบราณบุญฐานที่ทํากลายเป็นข้าวน้ําเครื่องทิพนานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งหนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ ส่งถึงชนนีบิดาหย่านานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ผลทุกหย่านานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายมูสัตทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเหรานีสไได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ําใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรหมมาทาวเวสุวรร์พระผุ่มเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุทธนันพระฤหัสบดีพระสุขพระเสาเทพเจ้าทั้งหลายาสิองราศีพระยมพระการจตุโลกบาลทั้งสี ครุฑานาคีกินรีกินาราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุทาคงคาวารีเชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศษรษฐีคฤหบอดีมนตรีพญา คนพรานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข่าพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จย่านานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับบทอุทิศส่วนกุศลให้ถึงผู้ตายโดยพยายมบาลเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง